อีก เป็นผู้ที่เหลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าดีกว่าเขาอันนี้ก็ไม่ใช่อีก แต่เป็นผู้เสมอเขาเนี่ยสำคัญตัวว่าดีกว่าเขานี่ก็ไม่ใช่ นะเป็นผู้เสมอเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาอันนี้ก็ยังไม่ใช่อยู่อีก เป็นผู้เสมอกับเขาสำคัญตัวว่าเหลวกว่าเขาอันนี้ก็ไม่ใช่อีก เป็นผู้ที่เหลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าดีกว่าเขาอันนี้ก็ไม่ใช่ เป็นผู้เหลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าเสมอเขาอันนี้ก็ไม่ใช่ เป็นผู้เหลวกว่าเขาสำคัญตัวว่าเหลวกว่าเขาอันนี้ก็ยังไม่ใช่อีก เอาอะไรกันไหมที่นี่ ตรงไหนที่เราจะเอาไปไหม นี่ เรามาดูถ้าเหตุว่าท่านจึงเห็นว่าอันนี้มีไม่มี มีไม่มี อย่าให้มันมีมีให้มันมีไม่มี มีเหมือนกับไม่มีอย่างนี้ ก็เรียกว่ามันหมดนั่นแหละคือเรียกว่ามันหมดให้มันหมด มานะก้าวทั้งหลายท่านในทิ้งมันจะแทนทิ้งมันจะ เอาอะไรคือไม่มีอะไรถ้ามีอะไรอยู่มันก็ยังมีอะไรอยู่นั่นเองแหละ อันนี้พูดถึงที่สูงมันนะ แต่มาพูดถึงที่ไอ้คนเราอยากจะมีความสุขอยากจะร่ำจะรวยเนี่ย อันนี้ก็เรียกว่ามันไม่พ้นทุกข์คือบุญ อย่างนั้นจะมาสร้างบุญไปด้วยก็พิจารณาไปด้วยคือกุศลคือปัญญานะ เพื่อจะทำลายมันวิธีมันคล้ายๆกับวิธีเลขละมันมีคูณ มันมีบวก มันมีลบมันมีหาร มันจึงจะได้จำนวนมันที่เราชอบใจตามจำนวนของเลขนะ อันนี้เราไม่เอางั้นที่มันวิธีคูณอย่างเดียวไม่มีที่ใส่กันเห็นไหมล่ะ วิธีคูณก็วิธีบวกรวมกันเข้าไปเรื่อยๆวิธีลบไม่มี วิธีแบ่งก็ไม่ค่อยจะมีซะด้วยนะ ถ้ามีวิธีแบ่งมันก็เบามีวิธีลบมันก็เบาดิ มันมีวิธีบวกก็วิธีคูณมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เท่านั้นเห็นไหมมันก็เกิดว่ากลับเข้ามาตัวเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัว มันเป็นไปอย่างนั้น อย่างนั้นการกระทำบุญกุศลนี้ มันจึงมีสองคำ กุศลคือทำไปให้มีความฉลาดขึ้น มีความฉลาดขึ้น ให้มีความรู้รอบคอบในสิ่งที่เราได้มานั้น ให้รู้จักคิดว่าครอบครัวของเราเนี่ยเราได้กันมาครอบครัวนี่ จะต้องมีปัญญาสามารถที่รักษาครอบครัวของเรานี้ให้มันคุ้ม กลับไปบ้านเนี่ย ก็สามบุญอยู่ที่ไหนไม่รู้เรื่องกันเนี่ยไม่รู้บุญ ถึงไปกราบพระยายไปกราบพระหลานและแม่กราบพระพระที่ไหน ตอบหลานไม่ได้ นะ บุญนี่ก็ตอบไม่ได้ก็เพราะว่าเราไม่รู้จักบุญนั่นเอง ทำไปเพื่อทำกันไปเรื่อยๆไปอย่างนั้น อันนั้นเราเป็นพุทธบริษัทที่ฝึกหัดอันนี้อย่าให้มันหลง เหมือนผลไม้ในตะกร้าหลายๆชนิดก็ช่างมันเถอะ จะไปเทรวมกันเป็นกองๆเราก็ไม่หลงหรอก ผู้ศึกษาในธรรมะของพระพุทธเจ้าของเรารู้เรื่องตามความเป็นจริงแล้วไม่หลง มันจะเป็นไปยังไงก็ไม่หลง เหมือนเรารู้จักผลไม้นานาชนิดอารมณ์ตะกร้าเดียวกันมันจะทับกันอยู่ก็ช่างมันเถอะ เรารู้มันชัดเจนแล้วผลอะไรต่ออะไรเรารู้เราชี้ถูกทั้งนั้นแหละ ถ้าเราเข้าใจในธรรมะของหลักพุทธศาสนาแล้วก็อย่างนั้นใครจะพูดกันไปตรงไหนก็ช่างมันเถอะนะ เรารู้จักอยู่แล้วในทางพุทธศาสนามันก็ผลไม้ มันจะทับกันอยู่กี่ชั้นก็ช่างมันเถอะเรารู้ว่าผลเงาะเป็นเงาะผลลำไยเป็นลำไยลังสาดมันเป็นลังสาดมันไม่หลงอย่างนั้น อันนี้สูตรธรรมะของพระพุทธเจ้าตรัสสอนมาเพื่อไม่ให้หลงอย่างนั้นไม่หลง ถึงแม้ได้ความดีมาก็ยังไม่หลงดีอีก ถึงมีความชั่วมันเกิดขึ้นมาก็ยังไม่หลงชั่วอีกนะ มันรู้ไปถึงขนาดนั้น แต่พระพุทธเจ้าของเราท่านสอนให้รู้จักข้อประพฤติปฏิบัติ ในใจของเจ้าของ ไอ้ความเป็นจริงการประพฤติปฏิบัตินี่ไอ้ความรู้อันเนี้ยไอ้มันเกิดจากจิตบริสุทธิ์นั่นอย่างหนึ่งมันเกิดด้วยสัญญานั่นอย่างหนึ่ง มันต่างกันหลาย นี่มันเอาเข้ากันไม่ได้ มันของบริสุทธิ์กับของไม่บริสุทธิ์นี่มันเข้ากันไม่ได้ นี่ปนกันไม่ได้ ไอ้ธรรมะที่มันเกิดมาจากจิตนั่นน่ะ มันก็คล้ายๆกับเรียกว่าตาน้ำตาน้ำที่มันซึมซาบมามันแห้งไม่ได้มันไหลของมันอยู่อย่างนั้น ไอ้ความรู้ตามสัญญาของเราที่มาคล้ายๆน้ำในโอ่ง หมดน้ำฝนก็แห้งเท่านั้นเนี่ยนี่ก็เป็นอย่างนี้ ไอ้เรื่องจิตของเราที่รู้ธรรมะที่บรรลุธรรมะ แต่ว่าคนเราทุกวันนี้ว่าบรรลุธรรมะยังก็กลัวแล้วเอ๊ะบคำนี้มันสูงไปใช่ไหม นะ บรรลุธรรมะนี่มันสูงไปแท้ๆไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกถ้าใครพูดก็ตะแคงในใจ ธรรมะ เนี่ยลองไปพูดเนี่ยกลับไปว่าฉันบรรลุธรรมะแล้ว คนตาตรึงเลยทีเดียวเนี่ยนี่บรรลุธรรมะไอ้ความเป็นจริงคำนี้เป็นของสมมุติไม่ใช่ว่ามันสูงมันต่ำหรอกอย่างพวกญาติโยมทั้งหลายมาวัดประพงวันนี้เรียกว่าบรรลุวัดหนองประพงวันนี้ไม่แปลกอะไรกัน จะมาถึงวัดหนองประพงวันนี้ก็ได้รู้วัดหนองประพงก็ได้ ถ้าพูดภาษาธรรมะเนี่ยบรรลุวัดหนองประพงก็ได้ นะ ถ้าเราเรียกว่าเรารู้จักว่าอันนี้มันเป็นบาปเป็นบุญแล้วเราก็รู้จักมันเดี๋ยวเราบรรลุธรรมะก็ได้ นี่ถ้าว่าบรรลุธรรมะเราตกใจคนเราเนี่ยแหม เนี่ยมันก็เป็นซะอย่างนั้น อันนี้มันเป็นภาษา มันเป็นภาษาให้รู้ความเข้าใจกันได้ภาษาอย่างหนึ่งพูดไปอย่างหนึ่งเท่านั้นเนี่ย ไอ้ความเป็นจริงก็เป็นธรรมดาของเรา อย่างพระพุทธเจ้าที่อาตมาว่านะใครเป็นพระพุทธเจ้าไหมท่านผู้สอนในประชุมชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ที่เรียกว่าพระพุทธศาสนาชื่อพระพุทธเจ้า ดูตรงนี้ที แล้วก็ว่าเรื่อยๆพิจารณาเนี่ยดูไปที เนี่ยแต่เราก็เรียกว่าแม่เมื่อฉันเกิดเพราะพระพุทธเจ้าฉันก็จะไปแล้วละขนาดเนี้ย เนี่ยนึกว่าพระพุทธเจ้าองค์นั้นนิพพานไปแล้ว นะ ในความเป็นจริงสิ่งที่เมื่อเราเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้าอันนี้ก็ฟังยากนะคนที่ยากนะ เราเห็นพระพุทธเจ้าเราก็เห็นธรรมะ เมื่อเราเห็นธรรมะเห็นพระธรรมเราก็เห็นพระพุทธเห็นพระพุทธก็เห็นพระธรรม เห็นพระพุทธพระธรรมเราก็เห็นพระสงฆ์ อันนี้ อย่างนั้นพระพุทธเจ้าได้ให้พระพุทธอยู่ที่ใจพระธรรมอยู่ที่ใจพระสงฆ์อยู่ที่ใจ ให้มันเห็นชัด อันนั้นเราจับท่านมายัดเฉยๆเนี่ย ว่าพระพุทธอยู่ที่ใจของข้าพระฉันพระธรรมอยู่ที่ใจของข้าพระสงฆ์อยู่ที่ใจทั้งนั้นแต่การประพฤติมันไม่เรียบร้อย นะไม่สมกับว่าพระพุทธอยู่ที่ใจ ไม่สมกับว่าพระธรรมอยู่ที่ใจ